สวัสดีครับ วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ทุกธุรกิจมีวันล่มสลาย ถ้าไม่มีลูกหลานสานต่อ อันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นสัจธรรมของชีวิต วันนี้ก็เช่นกันครับ ลุงเอกมี นี่เลยครับ ปืนอัดลมมานำเสนอครับ นะครับ สีสันสวยงาม นี่คือปืน นี่คือลูกอัดลม นี่อุปกรณ์ทดสอบความแม่นครับ ชุดนี้ดูน่ารักดี เหมาะกับน้องๆหนูๆผู้ชาย ที่อนาคตจะเป็นตำรวจ เป็นทหาร หรือเป็นนักกีฬาทีมชาติแม่นปืนนะครับ ฝึกไว้แต่เด็กบอเสียหลายครับพี่น้อง นี่ครับ ของเล่นฝึกทักษะของเล่นคุณภาพที่นำมาเสนอ น้องๆหนูๆผู้ปกครองนะครับเนี่ยเล่นของเล่นม่วนนี่ดีครับพี่น้อง อย่าไปเล่นเลยครับโทรศัพท์เล่นบ่อยเด็กน้อย มันจะติดติดแล้วมันก็ไม่ค่อยอยากทำอะไรก็อยากสิวนเวียนแต่กับโทรศัพท์นะครับ อีกหนึ่งชิ้นครับ เนี่ยสเก็ตบอร์ดสร้างความบันเทิงนี่ครับ มีไฟแสงสีเสียงคือเทคเลยครับพี่น้องเลยตามรูปเด็กน้อยมันก็จะดิ้นไปดิ้นมาวนไปวนมานะครับ กล่องนี้น่ารักมาก ใส่ถ่านประมาณสามก้อนนะครับ มีไฟเทคมีเสียงนะครับนี่ดูน่ารักดี สนุกครับเล่นสนุก ตอนกลางคืนเนี่ย ปิดไฟเลยครับ ปิดไฟอยู่ในห้องนอนก็จะเป็นสีสันนะครับ น้องๆหนูๆก็ชอบหลายคนนะครับ รู้สึกตื่นเต้นดี ดูแล้วเพลินตาดีสนุกดี สร้างความสนุกสนานร่าเริงครับ นี่ครับ อีกหนึ่งชิ้น ตุ๊กตาล้มลุก ข้างล่างนี้จะใส่น้ำนะครับนี่ข้างล่างจุดตรงนี้นี่จะจะใส่น้ำจะมีหัวจุกอยู่นะครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นหัวจุกนี่ครับ หัวจุกใส่น้ำเข้าไปแล้วก็ต่อไปนะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการเป่า แต่ลุงเอกยังไม่ได้แกะนะครับนี่กล่องนี้ลุงเอกยังไม่ได้แกะ เพราะว่าเครื่องเป่าลุงเอกหาย ยังไม่ได้ซื้อมาใหม่ถ้าใช้ปากเป่าโอ้ยเหนื่อยครับ ตอนนั้นที่เป่าลูกบอลสองสามลูกนะเหนื่อยครับ เนี่ยน่าเล่นครับ สีสันเป็นรูปสัตว์ เป็นสวนสัตว์มีหมี มีลิง มีอะไรนี่ กระต่าย ล้มแล้วลุก เติมน้ำตรงนี้สูงเก้าสิบเซน ดูน่ารักดี ฝากน้องๆหนูๆติดตามด้วยครับ ช่องลุงเอกมีของเล่นดีๆ มานำเสนอน้องๆหนูๆผู้ปกครอง นะครับ หรือวันเกิดจะซื้อ หาไปฝากหลานก็ได้นะครับ นี่ครับตุ๊กตาล้มลุก สีสันสวยงามดูน่ารัก สเก็ตบอร์ด เครื่องดนตรีสีสันสวยงามเล่นแล้วเพลินนะครับ อันนี้ก็ทดสอบความแม่น นี่ครับ ชุดใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ เล่นเพื่อความบันเทิง เล่นให้สนุกสนาน ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้